สวัสดีครับ บ้านวิทยาศาสตร์น้อยโรงเรียนบ้านสันบุญเรืองยินดีต้อนรับค่ะ
โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย โรงเรียนบ้านสันบุญเรือง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม ได้รับเอาโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาจัดกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมวัย ผ่านเครือข่ายการประสานงาน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม มีเป้าหมายหลักคือ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เด็กประถมวัยได้ลงมือปฏิบัติ และมีประสบการณ์เกี่ยวกับกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังเด็กประถมวัยทุกคนให้มีเจตคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ ธรรมชาติ และเทคโนโลยี ด้วยกิจกรรมที่มีความสนุกสนาน เพลิดเพลิน กระตุ้นให้เกิดความสนใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก รู้จักการฝึกการสังเกต การตั้งคำถาม และการค้นหาคำตอบด้วยตนเอง ส่งเสริมพัฒนาการความสามารถด้านร่างกาย สังคม และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเด็กประถมวัย ด้วยกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมรุ่นใหม่ โรงเรียนบ้านสันบุญเรือง ได้จัดโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยในสถานศึกษา โดยมีจุดประสงค์คือ หนึ่ง ส่งเสริมและเพิ่มโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนได้เตรียมความพร้อมและประสบการณ์ในการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำตามประสบการณ์จริง เพื่อให้เกิดทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ และทักษะการหาคำตอบด้วยตัวเอง มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สอง เพิ่มพูนและพัฒนาความรู้ใหม่ของผู้เรียนระดับปฐมวัย ผ่านเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้สนับสนุนในภาคส่วนต่างๆ ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพทางการจัดการศึกษา การเรียนการสอนทางวิทยาศาสตร์ ได้อย่างมีคุณภาพ สาม พัฒนาครูผู้สอนระดับปฐมวัย ให้มีความรู้ความสนใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย และเสริมสร้างประสบการณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สี่ พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน โดยการดำเนินงานโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ของโรงเรียนบ้านสันบุญเรืองนั้น ได้มีการวางแผนการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ในระดับปฐมวัย โดยเริ่มจากการวางแผนการบริหารงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างเป็นระบบ โดยการสอดแทรกกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ เข้ากับกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ให้สอดคล้องกับกิจกรรมที่มีอยู่แล้ว เพื่อเป้าหมายหลักเด็กประถมวัยได้เกิดการเรียนรู้และการพัฒนาในทุกด้าน โดยการดำเนินงานของสถานศึกษา เริ่มจากการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สอ องพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อขับเคลื่อนโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยในสถานศึกษา ประชุมครูระดับประถมวัย คณะครูที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านสันบุญเรือง ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมการทดลองตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งเสริมให้ครูปฐมวัยของสถานศึกษาเข้ารับการอบรมให้ความรู้จากวิทยากรแกนนำประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม เพื่อให้เกิดความรู้ วิธีคิด และเทคนิคเกี่ยวกับการกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ในชั้นเรียน เสริมสร้างประสบการณ์ครู โดยการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ เว็บไซต์ของบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เฟซบุ๊กเพจ บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้นำความรู้มาพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ให้กับเด็กประถมวัยได้ถูกต้องตามหลักวิชาการ อย่างน้อย ยี่สิบ กิจกรรม ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้อย่างมีคุณภาพ อีกทั้งยังประสานความร่วมมือจากพ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยให้เต็มศักยภาพของตนเอง กิจกรรมการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ระดับเด็กปฐมวัยของโรงเรียนบ้านสันบุญเรือง ที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตามทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเด็กได้ลงมือทำและทดลองด้วยตนเอง เช่น กิจกรรมเนินน้ำ กิจกรรมสนุกกับฟองสบู่ กิจกรรมการกรองน้ำ กิจกรรมภูเขาไฟระเบิด กิจกรรมสนุกกับไฟฟ้าสถิต กิจกรรมเมล็ดพืชเต้นระบำ กิจกรรมแสงเลี้ยวเบน กิจกรรมแม่เหล็กดึงดูดของสิ่งต่างๆ กิจกรรมกระจกกับภาพหน้าพิศวง เป็นต้น โดยหลังจากกิจกรรมการเรียนรู้ การทดลองวิทยาศาสตร์แล้ว ครูผู้สอนและเด็กได้ร่วมกันสรุปผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์ร่วมกัน ให้เป็นไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้ทุกกิจกรรม มีการประเมินผลการจัดกิจกรรม หลังการเรียนการสอนทุกการทดลอง โดยหลังจากการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์แล้วนั้น ได้มีการนิเทศติดตาม ร่วมคิดร่วมพัฒนา แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และสนับสนุนการดำเนินงานโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย จากผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนร่วมกันอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูผู้สอนระดับปฐมวัยจากโรงเรียนอื่นๆ ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเกาะช้าง ปรึกษาและประสานงานร่วมกันกับศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม และเพื่อเป็นการประมวลความรู้ของเด็กประถมวัยทุกคนนั้น จึงได้มีการจัดทำโครงการทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะของเด็กประถมวัย ตามโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างถูกต้อง โดยเริ่มจากการตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ การรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน การทดลองและการสังเกต ไปสู่การบันทึกข้อมูลและอภิปรายผล ตามความสามารถของเด็กประถมวัยทั้งสี่ด้าน คือ ด้านการเรียนรู้ ด้านสังคม ด้านอารมณ์จิตใจ และการเคลื่อนไหวทางร่างกาย นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดการพัฒนาทางกระบวนการวิทยาศาสตร์ เช่น การสังเกต การวัด การพยากรณ์ การคาดคะเน เป็นต้น โดยโครงงานชาผักเชียงดาของเด็กประถมวัยโรงเรียนบ้านสันบุญเรืองนั้น เกิดจากที่เด็กมีความสนใจเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวที่อยู่ในโรงเรียน และผักเชียงดาเป็นผักพื้นเมืองของชุมชนบ้านสันบุญเรือง ที่นักเรียนทุกคนพบเห็นได้แทบทุกครัวเรือน จึงตั้งข้อสงสัยว่าผักเชียงดานอกจากจะนำมาประกอบอาหารแล้วนั้น ยังสามารถทำเป็นอย่างอื่นได้อีกหรือไม่ เพื่อเป็นการตอบข้อสงสัยของเด็ก จึงเกิดโครงงานชาผักเชียงดานี้ ซึ่งเด็กได้ดำเนินการลงมือปฏิบัติและทดลองด้วยตนเองทุกขั้นตอนตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ และตามหลักวิชาการ โรงเรียนบ้านสันบุญเรือง ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการเครือรับตาพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยทุกท่านเป็นอย่างสูง คำแนะนำข้อคิดเห็นของทุกท่านจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการนำไปพัฒนากิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยของโรงเรียนบ้านสันบุญเรืองต่อไป
โรงเรียนบ้านสันบุญเรืองขอขอบพระคุณค่ะ เย้